สุดท้ายมาดูผลของจีนนะครับ จีน 2 ตัวบนนะครับ ที่เป็นเช้าบ่ายนะครับ วันพฤหัสที่ 8 นะครับ 2 รอบนะครับ เช้าบ่ายนะครับ เลขชุดที่ 6 นะครับ เลข รูดเลข 75 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวนะคืออาการเรา 75 บวก 24 นะครับ ได้ 99 นะครับ แล้วก็ 75 ลบ 24 ได้ 51 นะครับ จะเป็นเลขครบๆนะครับเหมือนเดิมนะครับ กดเว็บจริง บางท่านอาจจะตัดทิ้งตัวครึ่งตัวตัดได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ จีนก็มาถูกรอบบ่ายนะครับ ถูกรอบบ่ายนะครับบ่ายปิด 2 ตัวบนที่ 94 ครับ นะครับเดี๋ยวเราสไลด์เลื่อนมานะครับปิด 2 ตัวบน 94 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มันมี 2 รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ ตามในตารางนะครับ เช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้ามาถูกเบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายนะครับ แล้วใน Facebook ส่วนใหญ่ Facebook กับ YouTube ผมจะลงเฉลี่ยกันไปคือจันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละ 600 บาทนะครับ ตามมาได้ทั้งปีนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นหุ้นหนึ่งชุดแนะนำว่ามีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เพราะยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ หลุดแล้วปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อน1วันครับรอมันถูกแล้วค่อยอัดตามช่วงที่มันถูกครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับ